ตด บ่งบอกโรคอะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับอาการตดนี่นะครับ หรือว่าการผายลมนี่นะครับ ก็เป็นธรรมชาติของคนนะครับ ทุกๆคนนะครับ หลังจากที่นะครับเรานะครับกินอาหารเข้าไปนะครับ อาหารนะครับก็จะมีการย่อยนะครับ พอมีการย่อยนะครับ แล้วก็มีการดูดซึมนะครับ เข้าสู่นะครับ อวัยวะภายในเรานะครับ เอาไปใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับสำหรับสารอาหารนะครับ ส่วนกากอาหารนะครับ มันก็จะอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ นะครับ มันก็จะนะครับ ถูกนะครับรีดนะครับ ถูกแปลงนะครับออกมาเป็นอุจจาระนะครับ ซึ่งในกระบวนการนั้นนะครับ มันก็จะมีการนะครับหมักนะครับ หมักบ่มนะครับ มันทำให้เกิดแก๊สนะครับ ซึ่งนะครับก็จะกลายเป็นนะครับตดของเราออกมานะครับ ถ้าตด มีกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะครับ ก็แสดงว่านะครับ ของที่เรากินเข้าไปนะครับ มันนะครับย่อยไม่ดีนะครับ ย่อยไม่ดีนะครับ มันมีอาการเน่านะครับ อยู่ในลำไส้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตดออกมานะครับ มันก็จะมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะครับ เหมือนมีของเน่าอยู่ในร่างกายเรานะครับ ถ้าตดออกมานะครับ กลิ่นเหม็นน้อยหรือไม่มีกลิ่นนะครับ แสดงว่าการย่อยของเรานะครับ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ การดูดซึมอาหารของเราเป็นไปได้ด้วยดี ร่างกายของเรานะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับ ส่วนที่น่ากลัวที่สุดครับ นั่นก็คือคนที่ไม่ตดนะครับ กินเข้าไปนะครับ กินอะไรเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีการตดเลยนะครับ อันนี้นะครับ จะต้องนะครับไปหาหมอนะครับ เพราะว่า นะครับการไม่ตดเลยนะครับ แสดงว่านะครับ อาจจะมีนะครับลำไส้ของท่านนะครับใน ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ มีปัญหาอุดตันนะครับทำให้นะครับระบบการ ผายลมนี่ออกมานะครับ มัน ปล่อยออกมาไม่ได้ มันตดออกมาไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับก็ให้ไปปรึกษาแพทย์นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์กดหัวใจ กดแชร์ออกไปนะครับ และคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็กดติดตามมาไว้นะครับ พบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ